สวัสดีครับผมห่างหายกันไปนานกับ Bar Vlog ซึ่งงานเยอะฮะตามนั้นวันนี้เรามาที่บาร์ที่มีชื่อว่า YVESBkk ซึ่งร้านจะอยู่เหมือนแบบว่าน่าจะเป็น rooftop เนาะเพราะว่ามันอยู่ข้างบนนู้น วันนี้ท้องฟ้าสวย นะฮะและที่พิเศษก็คือและที่พิเศษจริงๆเลยนะวันนี้คือก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าวันนี้มีคอนเสิร์ตอะตอม โด มีคอนเสิร์ตอะตอมเราต้องอยู่ดึกอย่างแน่นอนคืนนี้โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนดีกว่าไป วันนี้มีคนมาสายนะฮะอีกแล้ว น้องทีมมาสาย ต้องหักเงินต้องหักเงิน <laughs> โอเคครับผม ร้านอยู่ชั้น6อยู่น้ำอ๋อนี่ ถ่ายรูปคู่อะตอมแล้ว
อย่างใกล้ชิด
ใช่เหรอต้องทำนี้นะ โอเคไปเจอกันในร้านดีกว่าครับผม โอเคครับทุกคนก็มานั่งที่โต๊ะแล้วจริงๆวันนี้คือแบบว่าคนเยอะมากคิดว่าน่าจะเยอะมากเพราะว่ามีการจองโต๊ะกันเพียบคือเขามีคอนเสิร์ตอะตอมมาตอนประมาณ4 ทุ่มป่ะประมาณ4-5 ทุ่มประมาณนี้แหละเราถือว่าแบบได้มาวันที่คอนเสิร์ตโชคดีโชคดีคือแบบนี่คือแบบว่าเห็นนั่งอยู่ริมเขาเรียกว่าไงนะริมเวทีทีวีเวที เวทีตรงนั้นนะขอบเวทีก่อนจะพูดถึงอาหารพอดีว่าที่เนี่ยมันมี2โซนคือ indoor กับ outdoor เรานั่งอยู่โซน outdoor ก็คือข้างนอกแต่ว่าแล้วข้างนอกเขามีแบบจอฟุตบอลด้วยจอดูบอลด้วยนี่ตรงนี้ จอเริ่มเป็นโปรเจคเตอร์ดูบอลซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงฟุตบอลโลก ก็หรือจริงๆถ้าไม่ใช่ฟุตบอลโลกเป็นพวกแบบดูพวกพรีเมียร์ลีกก็น่าจะแบบดี แนะนำเลยถ้าใครอยู่แถวๆนี้ก็แวะมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าผมว่าดีเลยผมว่าที่นี่มันจัดคอนเสิร์ตแล้วมันมีพื้นที่อ่ะแบบฟังเราฟังข้างนอกชิลๆได้หรือว่าสามารถเข้าไปร่วม enjoy กับคอนเสิร์ตหรือว่าแบบมินิคอนเสิร์ตหรือว่าดนตรีสดข้างในก็ได้โอเคพูดถึงเมนูที่นี่ก็แบบว่ามีเมนูค่อนข้างแบบหลากหลายอย่างเลยมีเยอะ มีทั้งแบบพวกแบบว่าเป็นแนวยุโรปก็มีพวกสเต็กพวกอะไรนี้ก็มีสลัดพาสต้าอะไรมีหมดเลยมีอาหารไทยก็มีไทยอีสานและมีหมดของกินเล่นมีเพียบเราก็สั่งมาที่เราสั่งมามันจะเป็นมันจะมียำอีฟยำอีฟมันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบคล้ายๆเป็นยำเหมือนยำรวมมีแซลมอนมีแซลมอนมีปลาหมึกมีหมูกรอบอะไรอย่างนี้แล้วก็มีแบบมีนาโชเป็นนาโชเนื้อทุกคนมีเป็นนาโชเนื้อ ก็ น่ากินแล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายเบคอนชีสอันนี้ก็จะมีคนบางคนบอกว่ามีพี่ผมบอกว่าจะไม่กินนะฮะผมก็รอดูอยู่ว่าแม่งจะไม่กินจริงหรือเปล่าบอกลดความอ้วนผมบอกเลยว่าผมแทงผมบอกเลยผมพนันเลยแทง100เอาบาทเดียวแม่งไงก็กิน กินไปแล้ว
กินไปแล้วด้วย
กินไปแล้วด้วยโอเคได้ตังค์แล้วโอเคแล้วก็มีไอ้นี่อีกอย่างนึงคือหมึกไข่นึ่งมะนาวอันนี้ก็น่าสนใจน่ากินก็เลยสั่งมา ประมาณนี้
<laughs> ขาหมู
มีขาหมู มีขาหมูทอดกรอบคือแบบว่าเมื่อกี้ลองจิ้มไปทีนึงคือแบบว่าตรงหนังแม่งโคตรกรอบเลยหนังแม่งกรอบมาก มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเด็ดจริงเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองกินจริงๆแล้วก็ที่สั่งมาเพิ่มเป็น Blink เมนูชื่อว่า Blackpink อันนี้ชื่อว่าเมนู Blackpink ขอชิมก่อนเลยยังไม่กินอาหารเลยนะยังไม่กินยังไม่ลองกินอาหารเลยนะคือแบบ
เอาว่ะไปไวเนี่ย
เอาไอ้นี่ก่อน เอาเครื่องดื่มก่อนขอ ลองก่อน
เออซอฟๆเป็นไงรสชาติ
เข้าถึงความเป็นบิง นึกถึงเจนนี่เลยทีเดียว
เดี๋ยวนะสาวกเจนนี่ว่ะ
<laughs> สาวกเจนนี่เนี่ยนี่คือแบบกินก่อนจะไปดูคอนเสิร์ตเดี๋ยวคอนเสิร์ตมาจะไปดู
เอ้ย
นี่เป็นบิงเป็นบิงแบบเต็มตัว เป็นบิงแบบเต็มตัวแล้วก็จะมีอีก2เมนูที่สั่งมาก็คืออันนี้จะเป็นเมนูชื่อว่า Sweet Eve เป็น Sweet Eve อะไรเงี้ยเป็นสีเขียวๆจริงๆมันจะมีฟองถึงข้างบนเลยนะจริงๆมันจะมีฟองถึงข้างบนเลยแต่ว่าพอดีเมื่อกี้มัวแต่ถ่ายรูปอยู่
เออ
เป็นแบบว่าสายแบบถ่ายรูปมันน่าจะเป็นไข่ขาวนะขอลองชิมก่อนแล้วกัน
ได้
ก่อนไปอาหารเราเอาเครื่องดื่มก่อนเลย
เมาเนี่ยพี่เอ้ย เป็นไงตัวนี้
ลืมบอกไปตัวเมื่อกี้ที่เป็นแบ็คพิงค์อ่ะมันจะออกแนวแบบสตรอเบอรี่แบบเปรี้ยวๆแบบสตรอเบอรี่แล้วจะมีข้างบนมันจะเป็นแบบ
เปรี้ยวหวานหวาน
เหมือนเป็น
ตรงขอบเป็นอะไรตรงขอบ
น่าจะเป็นผงโกโก้นะน่าเป็นผงโกโก้ส่วนอันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบแอปเปิลหรือเปล่าอันนี้จะประมาณนี้แล้วก็มีอีกแก้วหนึ่งคิดว่าแก้วนี้น่าโหดมาก
แต่ไฟมันหัวไปแล้วเนาะ
ใช่แต่ไฟมันไฟหมดแล้วคือจริงแก้วนี้มันชื่อว่า
ไฟหม้อแล้วไฟหม้อ
B Eve นี่มันชื่อว่า B Eve แต่จะ insert ให้ดูจริงๆมันต้องแบบว่าจุดไฟข้างบนใช่ insert ให้ดูมันต้องจุดไฟข้างบนแล้วทีนี้มันจะแบบว่ามันมีไฟปุ๊บๆนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่รู้สึกว่า ข้าวยังไม่กินเลยวันนี้คือข้าวยังไม่กินเลยมันจะเอาเลยวะ
เริ่มละเริ่ม
B Eve เมนูนี้จะจำไว้
ข้างบนน่ะข้างบนไปไหนไม่โดนข้างล่างนั่นน่ะ
ยังไม่โดนข้างล่างเลยจริงๆมันน่าจะแบบ
สวบเดียวเนาะ
อาจจะต้องกินแบบว่าฮึบเดียว
เออเดียวเลย
อาจจะต้องกินแบบฮึบเดียวทั้งหมดเลยแต่ว่า
พักก่อน
ขอพักก่อนเพราะว่าไม่งั้นน่าจะแย่
เดี๋ยวจะขิดนะกลับบ้านไม่ได้เลย
โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเราขอลองชิมอาหารหน่อยคือแบบว่าร้านนี้เราแอบชอบเป็นพิเศษตรงที่แบบว่าเขามีจอโปรเจคเตอร์ที่แบบใหญ่มากเราเป็นคอบอลไงเราชอบดูบอลเราก็เลยรู้สึกว่าร้านนี้ดี ยังไม่ได้กินข้าวเขาเลยแต่ก็บอกว่าร้านนี้ดี อวย
ตั้งแต่เช้าก็คือยังไม่ได้กินเลย
ในมือแรกเลย ทุกคนเมื่อกี้เกิดเหตุไม่คาดฝันไม่คาดฝันป่าวะไม่คาดฝันจะไปพูดว่าอะไรวะฝนตกไฟดับไปแป๊บนึงฝนสาดก็เลยต้องย้ายโต๊ะมานิดนึงย้ายมาอยู่กลางๆหน่อยเมื่อกี้นั่งอยู่ริมๆใกล้ๆขอบเวทีก็เลยย้ายเข้ามานิดนึงหลบฝนแต่ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว
ช็อต feel
ช็อต feel เลยช็อต feel ไปนิดนึงเพราะว่ากำลังแบบว่ากำลังได้ที่เลยก็เลยตอนนี้ก็เลยแบบสั่งเครื่องดื่มมา เครื่องดื่มแบบโปร เมื่อกี้ก็มีดนตรีสดเขา ขึ้นไปแล้ววงหนึ่งก็เล่นสนุกดีที่นี่ นั่งข้างนอกก็ชิวๆได้ยินแบบฟังเพลงดนตรีข้างนอกก็ถือว่าแบบระบบเสียงใช้ได้เลยที่นี่นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำครับนั่งดื่มอย่างเดียวนั่งดื่มนั่งกิน
นั่งรอ
รออะตอมมา ไม่รู้ว่าแบบว่าแต่ตอนนี้คนที่ร้านคือมาเยอะมากเลยแบบจากตอนแรกที่ไม่มีคนเลยพอแบบประมาณสักเริ่มสักประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มกว่าเกือบ3 ทุ่มเนี่ยคือคนเริ่มเยอะมากมาแบบว่าแสดงว่าเป็นแบบแฟนเพลงอะตอมค่อนข้างเยอะผมครับเนี่ยบรรยากาศ อันนั้นคือข้างในนะแบบว่าข้างในแบบเปิด ทางขวาจะเป็นเวทีงั้นนั่งอยู่ตรงนี้น่าจะพอเห็นอยู่ บรรยากาศข้างนอกก็แบบว่าชิลๆนี่มันเป็น outdoor นะทุกคน แต่ว่าเขาแบบปิดเพลงข้างในก็อย่างมันเลยตอนนี้ โอเค ตอนนี้ขอตัวไปดื่มต่อก่อนแล้วผมเพราะว่ากำลังได้ที่แล้วชิลๆรออะตอมมาโอเคแล้วเจอกันครับผม โอ้ยเรียบร้อยครับผมวันนี้คืนนี้สนุกมากกับ YVES BKK ร้านอยู่แถวๆตรงนี้แถวไหนวะ
กัลปพฤกษ์บางแค
แถวบางแคครับกัลปพฤกษ์นั่นแหละที่น้องผมบอก วันนี้อะตอมสนุกมาก บอกเลยว่า มันแต่ มีฝนตกเล็กน้อยอาจจะบอกลำบากนิดนึง แต่สนุกถือว่าสนุกโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนี่ไม่ไหวแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ ยังไงทุกคน เย้ ผู้ร่วมทริป